ช่องนี้ให้ความรู้เรื่องการเงินเรื่องการลงทุนถ้าชอบฝากกดหัวใจและกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเตจะมีความรู้ใหม่ๆมาให้คุณทุกวันค่ะ วันนี้พาไปดูคนที่เป็นเจ้าของคริปโตเคอเรนซีนะคะ ข้อมูลการถือครองคริปโตของคนที่อายุ 16 ถึง 46 ปีนะคะ ก็คือลำดับที่ 1 ตุรกีที่ 2 อาร์เจนตินาที่ 3 ฟิลิปปินส์ที่ 4 แอฟริกาใต้นะคะ แล้วก็ที่ 5 ประเทศไทย ฟิลิปปินส์ถือครองเยอะที่สุดในเอเชียเลย ส่วนประเทศไทยปีที่แล้วจะถือครองอยู่ลำดับที่ 2 ของโลกนะคะ ปีนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะคะ ช่วงนี้ก็ตลาดคริปโตเป็นช่วงตลาดกำลังขาขึ้นเนาะ ก็เลยเอาข้อมูลดีๆมาฝากกัน ส่วนประเทศไทยตอนนี้ก็มีการถือครองลดลง แต่ก็ยังถือว่าเป็นระดับต้นๆอยู่นะคะ ส่วนสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ถือครองเพิ่มขึ้นปีที่แล้วมีการถือครองประมาณ 12%ปีนี้เพิ่มเป็น 14.7%แล้วก็อีกประเทศหนึ่งที่เต็มมองว่าเป็นน้องใหม่มากๆเลยที่เข้ามาสนใจเรื่องการลงทุนก็คือออสเตรเลียนะคะ ทั้งหมด 14.6% ซึ่งออสเตรเลียก็เป็นประเทศร่ำรวยเนาะ แล้วเขาก็เริ่มสนใจในสินทรัพย์ผันผวนอย่างคริปโตเคอเรนซีก็เราก็เลยเห็นว่าปีที่แล้วออสเตรเลียก็เพิ่งมีการเปิดขายกองทุนคริปโตไปเมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมา ตอนนี้เขาก็เริ่มเข้ามาสนใจเพราะว่าคริปโตเคอเรนซีก็ไม่ได้เป็นเก็งกำไรอย่างเดียวอีกต่อไปแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มสามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นในหลายช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการเงิน หรือว่าจะเป็นการช้อปปิ้งต่างๆ หรือการใช้ Metaverse หรือการใช้อะไรอื่นๆที่ผูกกับคริปโตหรือตลาด NFT ก็ตามนะคะ ก็เลยทำให้คนเข้ามาสนใจลงทุนในคริปโตเคอเรนซีเยอะขึ้นกว่าก่อนหน้านี้ที่คนที่เข้ามาลงทุนในคริปโตจะเป็นสายเก็งกำไรอย่างเดียว ซึ่งในสวิตเซอร์แลนด์เองคนก็ไม่ได้ลงทุนเพื่อเก็งกำไรนะคะ คนเขาเอาไว้ใช้แทนเงิน หรือเอาไว้ใช้ในกิจกรรมต่างๆ ที่ผูกกับตลาดคริปโตนั่นเอง เดี๋ยวหลังจากนี้เป็นต้นไปเราก็จะเริ่มเห็นคริปโตเอามาใช้จริงในชีวิตประจำวันมากขึ้นในหลายอุตสาหกรรมนะคะ โดยเฉพาะช้อปปิ้งออนไลน์ตอนนี้โตเร็วมากๆเลย ถ้าใครชอบข้อมูลแบบนี้กดติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ก็ฝากกดติดตามได้เลยนะคะ รวมถึง TikTok ชื่อเดียวกันเลยก็คือชื่อ Techini นะคะ